เที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรก ตะลุยโตเกียว 4 วัน 3 คืน เราได้มีโอกาสไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกในช่วงต้นเดือนธันวาคม ไปกับเพื่อนและแฟนรวมเราเป็น 3 คนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอแฟนกับเพื่อนที่โรงแรมที่โตเกียว เราเดินทางผ่านซิปแอร์จากสุวรรณภูมิไปลงที่สนามบินนาริตะ ภายในเครื่องบินค่อนข้างแคบค่ะ ทางเดินแคบเลย แต่ว่าตรงที่นั่งแล้วก็ที่วางขาเนี่ยค่อนข้างกว้าง เก้าอี้นุ่มโอเคเลย หมอนรองหัวพับได้ค่ะ แต่ค่อนข้างสูงสำหรับเรา ที่นั่งเราไม่มีจอทีวี แต่มีปลั๊กไฟและ Wi-Fi รวมถึงภาพยนตร์และเพลงฟรีจากเว็บไซต์ In-Flight Entertainment ของสายการบินด้วย ใครไม่ได้โหลดหนังไปก็สามารถดูได้จากเว็บไซต์ค่ะ เดินทางประมาณ 5 ชั่วโมง พอมาถึงนาริตะเราก็เข้าไปสแกนหนังสือเดินทาง ผ่านตม.แล้วก็ไปรับกระเป๋าเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปรับตั๋วของ KC Skyliner ที่เราซื้อไว้ ที่สนามบินจะมี 2 เคาน์เตอร์ค่ะ พอไปรับตั๋วแล้วก็จะไปซื้อบัตรซุยกะให้แฟน แต่ว่าใจสลายมากเพราะว่าบัตรซุยกะสีเขียวหมดนะคะ เหลือแต่ Welcome ซุยกะที่มีอายุแค่ 30 วัน อันนี้จะต้องไปซื้อที่เครื่องออกตั๋วอัตโนมัติ top up แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยค่ะ ในส่วนของ KC Skyliner อันนี้จะสามารถซื้อผ่านหน้าเว็บได้เลย ถ้าซื้อแบบไปกลับจะได้ส่วนลดเหลือ 4,500 เยน จากปกติ 5,160 เยน ในเว็บไซต์จะมีให้เลือกลง 2 สถานีค่ะ ก็คือ อูเอโนะและนิปโปริ แต่โรงแรมของเราอยู่ที่สถานีคามาตะ ต้องนั่งจากนิปโปริไปลงคามาตะอีกทีนึงค่ะ สามารถจ่ายด้วยบัตรเครดิตก็ได้นะคะ หรือว่าบัตร Travel Card ก็ได้ ของเราจ่ายผ่านบัตร YouTrip ไม่มีปัญหาอะไรเลย ตรงนี้พอเราไปที่เคาน์เตอร์ค่ะ เขาก็จะให้ตั๋วมา 2 ใบ ก็คือตั๋วขาไปแบบระบุที่นั่ง แล้วก็ขากลับจะเป็นตั๋วเปล่า อันนี้ต้องเอาไปขึ้นตั๋วที่สถานีที่เราเลือกไว้ค่ะ ไม่สามารถเปลี่ยนสถานีได้ พอได้ตั๋วมาแล้วค่ะ ก็เข้าไปที่สถานีลงไปชั้นล่างนะคะ สถานีจะอยู่ที่ชานชาลา 4 และ 5 เราก็ไปดูว่าคาของเราอะค่ะ หรือว่าตู้ของเราอยู่ที่เลขใด แล้วก็ไปตามชานชาลาที่แจ้งเอาไว้บนเสานะคะ ของเราจะอยู่ฝั่งขวา แล้วก็ไปที่ประตูที่เป็นตู้ของเราค่ะ แล้วก็เข้าไปนั่งได้เลย ภายในรถจะกว้างมากค่ะ มีปลั๊กไฟแล้วก็มี Wi-Fi ฟรีด้วย ตอนนี้เราก็ไปสถานีนิปโปริกัน ถึงนิปโปริแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปเติมเงินบัตรพาสโมเพื่อเอาไว้ใช้กับรถไฟฟ้านะคะ พอเติมเงินเราจะต้องเข้าเกตนี้นะคะ แต่ว่าตอนแรกอะเราทำผิด เราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เราก็เอามือถือไปแตะ ปรากฏว่ามันเข้าไม่ได้ จริงๆแล้วจะต้องสอดบัตรสกายไลเนอร์ไปก่อน แล้วถึงจะค่อยแตะตัวบัตรพาสโมที่เราผูกกับโทรศัพท์ไว้นะคะ ก็คือเอาโทรศัพท์ไปทาบได้เลย พนักงานที่นี่เขาใจดีมากค่ะ แล้วก็กระตือรือร้นมาก พร้อมช่วยเหลือทุกสถานีเลย ถึงคามาตะแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปเช็คอิน เราพักที่โรงแรมชื่อว่าฮิโรกิบิลดิ้ง ราคาคืนละ 3 แบงค์เทา เคาน์เตอร์เช็คอินเขาก็จะอยู่ใกล้สถานี แต่ห้องพักของเราจะอยู่คนละที่ ต้องเดินต่อไปอีก 800 เมตร ตอนนี้คือปวดหลังแล้วก็ง่วงมาก แต่ตาม plan เราต้องไปต่อ แล้วเราก็ไปต่อที่วัดเซนโซจิกันค่ะ ตอนเดินออกจากรถไฟใต้ดินเราเจอร้านหมูกระทะด้วย เหมือนร้านที่ไทยทุกอย่างเลย แต่ว่าไม่ได้ลองเพราะว่าร้านปิดนะคะ ถ้าใครลองแล้วเป็นยังไงมาบอกกันได้นะคะ ที่วัดนี้คนเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้เข้าไปนะคะ ก็ตรงดิ่งไปที่ตลาดเลย ร้านนี้จะอยู่ตลาดข้างวัดเซนโซจิ ขายไรซ์แครกเกอร์แล้วก็ข้าวเหนียวปิ้ง ข้างนอกจะกรอบข้างในหนึบหนับ อร่อยดีค่ะ
Is it meat? Or it's supposed to be like a meat?
How do you think about
It's good.
What does it taste like?
Tastes like itself.
Yeah, it's just like a soy sauce rice.
Is it spicy?
Yeah. Mm-mm.
Tastes like soy sauce.
Mm-hmm.
กินเมนจิคัตสึกับเมลอนโฟลแล้วฟินมาก ในเมนจิคัตสึจะมีหัวหอมค่อนข้างเยอะ ถ้าใครไม่ชอบหัวหอมอาจจะไม่ชอบอันนี้นะคะ กินเสร็จแล้วก็ต้องกินหวาน ขอบอกว่าอันนี้ไม่หวานเลย แล้วก็ให้ครีมเยอะมาก เราไปกันต่อที่อากิฮาบาระค่ะ ร้านนี้แฟนกับเพื่อนชอบมาก เป็นร้านเคบับที่ทำข้าวหน้าเนื้อเคบับอร่อยมาก หลังจากนั้นเราก็ช็อปถล่มเลยค่ะ แบตโทรศัพท์หมดนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนช็อปมา ก็มีไปแวะร้านขายยาเวลก้านะคะ แถวๆนั้นเลย สามารถทำ tax free ได้ด้วย เราตั้งใจจะไปซื้อแผ่นปิดกัดปวดหลัง แล้วก็พวกสกินแคร์ แต่ได้แผ่นปิดตามาด้วย ตอนจะซื้อสกินแคร์ค่ะตลกมาก คือเราตั้งใจจะไปดูของ Elixir กับ Kiryu แต่พนักงานบอกว่าแบบคุณน่ะใช้ Kiryu ไม่ได้นะ เหมาะกับคนที่เด็กกว่านี้ เราก็แบบ เราหน้าแก่เหรอ แต่ตอนนั้นหน้าเราก็เป็นแบบรอยสิวรอยแดงค่ะ แล้วเราก็เลยขอพนักงานว่าขอดู Elixir ได้ไหม อาจจะช่วยได้ เขาก็บอกว่า Elixir เหมาะกับแม่ของคุณนะ ฉันก็แบบว่า เอ้า แล้วตกลงเนี่ย แล้วเราจะซื้ออะไรได้ พนักงานก็เลยบอกว่า นี่นะ แนะนำเป็นแบรนด์โฮเซ่ ก็เลยได้ชุดนี้มานะคะ ในราคา 10,000 เยน ประกอบไปด้วย Emulsion โลชั่น แล้วก็สำลีเช็ดหน้าค่ะ จะเป็นแบบระดับ 2 นะคะ เหมาะกับผิวกลางๆ เรามารู้ที่หลังว่าตัวนี้หาซื้อในไทยแทบจะไม่ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะลองไปใช้สักเดือนหนึ่งก่อนนะคะ จะมารีวิวอีกทีนึงว่าผลลัพธ์เป็นยังไง นอกจากนี้พนักงานยังแถมที่มาสก์หน้าแล้วก็เซรั่มที่เป็นซองสำหรับคุณผู้ชายมาให้ด้วยค่ะ จากนั้นก็ไปต่อที่ห้างแถวๆนั้นนะคะ จะเป็นโซน Big Camera ไปดูกล้องแล้วก็ไปดูสกินแคร์เพิ่มเติม ก็แบตหมดนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพมาเลย ตอนนี้ค่ะปวดหลังมาก แต่ว่ายังไปต่อไหวค่ะ เราไปกันต่อที่ Cat Cafe ร้านนี้จะมีหลายสาขานะคะ แต่สาขาที่เราไปอยู่ที่สถานีอากิฮาบาระ ทางร้านจะคิดราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 1-30 นาที เราใช้เวลาไปกัน 30 นาทีค่ะ สามารถซื้อขนมแมวได้ด้วย แล้วก็ที่ร้านจะมีบาร์เครื่องดื่มร้อนเย็น มีตู้กดน้ำให้ฟรี ราคารวมอยู่ในค่าเข้าแล้วค่ะ จากนั้นก็ไปแวะซื้อของ Harry Potter จากร้าน Tolly's Coffee มานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะคะว่าของเกี่ยวกับ Harry Potter ที่เราซื้อมามีอะไรบ้าง ที่สุดท้ายค่ะ เราไปจบกันที่ร้านขายโมเดล Tamashii Nations ข้างในมีโมเดลเยอะมาก ตาแตกมาก แต่ว่าเราก็แทบไม่ได้ถ่ายอะไรมาเลยค่ะ เพราะว่าแบตหมดเกลี้ยงเลย วันที่ 1 ก็เหนื่อยมากแล้วนะคะ ประกอบกับอาการปวดหลังเดิมก็รู้สึกเหมือนจะเที่ยวต่อไม่ไหว แต่สิ่งที่เยียวยาจิตใจได้ก็คือไก่คาราเกะและราเมนสำเร็จรูปจากเซเว่นค่ะ อร่อยและฟินมากๆ วันถัดไปเราจะไปที่ Harry Potter Studio กัน แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ